สวัสดีค่ะโอ้
มาหาเห็ดละโงก
เสือเหนื่อย
หาเห็ดละโงก
พัฒนาหลังบ้าน อืมบ้านนะยาชินะ ตอนนี้หญ้ากำลังขึ้นเยอะ
หญ้าขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
อืม
ก็จะอันเอาเอาเอาเบี้ยมาอันมาหุ้มมาปลูกเชื่อ
โอ้ จะเอา
เอามะละกอมาปลูกใส่
เอามะละกอมาปลูกเลย แจ๋วแจ๋ว
แต่ถุงหญ้าออกแล้วอัน
อืม ปลูกทุเรียนไปเลยย่าเอ้ย <laughs>
โอ้มันมียักษ์ไข่
หรือไม่ อืม เดี๋ยวก็จะนะคะ ก็จะมีถังไว้หนึ่งใบ อ้าไปก็ไม่ได้เอาขยะลงเนาะ อ้าทำไมขี้ลืมแบบนี้ล่ะ ทำไมขี้ลืมแบบนี้ ไปถึงแล้วไม่ได้เอาถุงขยะลงไหม เออ งงไหม งงไหมล่ะ ดอกสวยมากเลยนะคะ ทุกคนดู ดอกสีขาว มันจะมีดอกสีชมพู นะคะ ดอกสวยงาม ดอกงามงามนะคะ นี่ ดอกไม้งามงาม วันนี้เวนโดมนะคะ เวนโดมของ เอ่อคู่หูนะคะป้าดานะคะ วันนี้ นะวันนี้เราก็จะอยู่เป็นเพื่อนป้าดานะคะ วันนี้ อยู่ดูแลพื้นที่ต้อนรับ เอฟ ซี นะนะ เมื่อกี้ถามว่าเสือไปไหนไม่เห็นเสือเลย ไม่เห็นเสือไลฟ์สดไลฟ์อะไรเลย เสือเพิ่งตื่น <laughs> แสดงว่าไปหาเห็ดเหนื่อยเนาะ <laughs> เสือไปหาเห็ดเหนื่อยนะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ นะคะ นะคะ ดอกไม้สวยงาม นี่ อันนี้ก็เป็นดอกคูณ นะ เป็นออกแบบสีเหลืองๆนะคะ นี่ เอฟ ซี นี่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเหลืองๆนะคะ สวยงามมาก นะคะ เราดูในกล้องสวยนะ สวยมากเลยเนาะ นะ เราดูของจริงก็แบบสวยแบบธรรมชาติเลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกคูณ นะสายรุ้งนี่ ภูมิใจนำเสนอนะคะ ทุกคน ป๊าดงามงามงาม เป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะ ดู ดูค่ะเป็นพวงสวยงามมาก เหมือนเราจะไปอยู่ในดงเลย เราไปอยู่ในดงดอกคูณเนาะ เอฟ ซี เนาะไปถ่ายเซลฟี่กัน นะไปถ่ายเซลฟี่กันนะคะทุกคนไป นี่ค่ะสวยงามมากเลยนะคะ ใครเจออะไร เห็ดอะไร <laughs> ตาด้าดีใจนึกว่าเจอเห็ด <laughs> สวยงามมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะมันเป็นพวงเลยนะ เออมันก็จะมีโรยร่วงโรยนะคะแล้วก็พอร่วงโรยเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่ นะมันก็จะขึ้นมาใหม่เห็นไหมเนี่ยมันจะมีดอกตูมๆขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ นี่ แดดเปรี้ยงเลยได้ตากผ้าแล้วพี่น้องจะเป็นต้นตรงนี้นะคะที่ว่าเห็ดขึ้นนะคะเมื่อวานเห็นดอกหนึ่งแล้วนมันโดนน้ำฝนแล้วนะ นะเดี๋ยวก็ให้มันเป็นเชื้อไป นะให้มันเป็นเชื้อเนาะ อืม อันนี้เป็นเห็ดหมากแดงนะคะอยู่มุมนี้เห็ดหมากแดง นะแต่ว่าเอเดนะกินไม่เป็น นะ ส่วนห้องน้ำก็เดี๋ยวรอค่ะรอให้ เอ่อ ที่ตรงเทคานเนาะนะคะมันมีความแข็งแรงก่อนเนาะแล้วถึงจะ ทำงานอื่นต่อนะคะ อืมนะคะ ก็ ยังไม่ได้เอาแบบออกนะคะทุกคน เดี๋ยวรอ ดีมากๆเลยวันนี้นะต่อให้มีแดดก็ยังดีเนาะ นะคะมันสลับฝนตกสลับแดดมันก็ยังดีนะ อ่าต้นไม้ก็กำลังขึ้นนะคะ ต้นไม้น้อยๆนะคะเห็นไหมเราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นี่ เห็นไหมต้นไม้ก็ขึ้นต้นน้อยๆเนี่ยนะ ขึ้นแล้วนะคะโอ้ยนักเรียนไปโรงเรียนแล้ว นะ นี่นะคะ ดอกสวยเนี่ยต้นไม้เริ่มสวยแล้วนะคะ นี่เห็ดมันจะขึ้น ดอกไม้ที่ดาด้านำมาโรยโปรยนะคะ นะสวยงามอู้เห็นผีเสื้อด้วยผีเสื้อ อู้ผีเสื้อสีเหลืองนะคะกำลังเกาะนะดอกไม้เลยนู่น อ่าดูดกลิ่นเกสรแล้วดูดกลิ่นเกสรแล้ว อืมผีเสื้อนะคะสวยมากเลยผีเสื้อดอกไม้ก็สวย นี่ค่ะ อ่ามันขึ้นนะคะพอฝนตกนี่มันก็ขึ้นเลย อ่าต้นไม้เล็กๆมันก็ขึ้นอีกนี่ นี่นะคะ ป๊าดนี่ ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมมันขึ้นเต็มเลย นะ หว่านแค่ครั้งเดียวเองนะพอเจอฝนปุ๊บมันขึ้นเนาะเนี่ย มันโดนน้ำไงคะมันก็เลยขึ้น ถ้ามันไม่โดนน้ำนะมันคงจะไม่ขึ้นแล้ว นะพอดีมันเจอฝนตกพอดีนะ ดู ต้นเล็กๆขึ้นเต็มเลยนะคะทุกคนป้าดอกกุหลาบคืองามแท้ ดอกกุหลาบงามมากเลยนะเมื่อวานเห็นบานเล็กๆเอง ตอนนี้บานใหญ่เลยค่ะ นู่น โอ้ดอกอะไรสีแดงอยู่บนต้นนู่นนู่น นู่นดอกอะไรเนาะสีแดงสวยจังเลย นี่ สวยมากเลยนะคะ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรเนาะแอดแอนก็ไม่ค่อยรู้จักเนาะ นี่ ตอนแรกเราก็ถอนในที่แบบว่ามันเฉาๆที่มันเฉาเฉาเฉาเนาะออกแล้ว นะไม่คิดว่ามันจะออกขึ้นแบบเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่วังปู่นะคะหลังฝนตกป้าดอกกุหลาบพี่น้อง ดูดอกกุหลาบ นะมันเริ่มแล้ว คือเขาก็ไม่ได้มีอายุที่ เอ่อยืนเท่าไหร่เนาะนะคะอ่าแปลว่า พอดอกออกปุ๊บนะคะมันก็จะเหี่ยวเลยเนาะเนี่ยมันก็อยู่ได้แล้วก็เหี่ยวแล้วนะมันก็ออกดอกใหม่ออกตูมใหม่บานใหม่ไปเรื่อยๆนี่ก็กำลังออกดอกตูมแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยก็ดอกตูมสวยมากเลยค่ะ นู่นนะคะสวยงามมากนะคะ นู่นนี่กำลังออกตูมนะ อ่าบางอันก็เฉียวเหี่ยวเฉาไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เอฟ ซี เนาะ องค์ปู่อุ้ยมุมนี้สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะเพราะว่าองค์ปู่โดนแสงพระอาทิตย์สะท้อน นะสวยงามมาก บอกเจอเห็ดตรงไหนเนาะตื่นเต้นจน อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะที่มีเห็ดระโงกขึ้นนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย เห็ดระโงกนะคะขึ้นตรงนี้นะคะทุกคน อืม นี่ตรงนี้นะคะจุดตรงนี้เลย น่าจะยังไม่ขึ้นนะคะ นี่เราก็เป็นจุดที่เพาะนะคะต้นกล้าเนาะ นะตอนนี้ก็เป็นดอกดาวเรืองที่เพาะนะคะ ก็ขึ้นอยู่นิดนึงนะคะนู่น แล้วก็ทางเอาหญ้าออกแล้วนะคะก็รู้สึกว่าโล่งสบายตา นะวันนั้นก็มีเสือกับป้าดามาช่วย ช่วยร่วมด้วยช่วยกันค่ะก็เลย นะ หมดแล้วนะคะหญ้าเยอะนะคะเราก็ตากให้มันแห้งเลยนะนี่ หญ้าแห้งเลยนะคะจ้ะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากเลยนะคะสวัสดี เอฟ ซี วันพุธทุกท่านเลยนะคะแดดเปรี้ยงๆเลยนะคะก็เรียกว่าดีใจมากได้ตากผ้าแล้วเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทมโนมโฮมซับจำกัดด้วยนะคะอย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอน เฟมิลี่ด้วยนะคะติดตามคลิปต่อไปนะคะฝากชมคลิปอย่างน้อยสักห้านาทีถึงหกนาทีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ